ค่ะต่อไปเป็นข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 บอกว่า พิจารณาสารประกอบคู่ใดที่มีสีแตกต่างกัน เพราะเลขออกซิเดชันที่แตกต่าง และชนิดลิแกนที่ต่าง ข้อ 1 ก็มีสารมา ข้อ 2 มีสารมา ข้อ 3 ก็ให้มา ข้อ 4 ก็ให้มา ซึ่งมันจะให้มา 2 ตัว 2 ตัวเนาะ คราวนี้สารนี้เราจะเห็นได้ว่ามันจะเป็น ธาตุ transition จับอยู่กับลิแกน แล้วก็มีอันนี้ใช่ปะ คราวนี้ เรามาดูว่าสีของ สารประกอบ transition นะคะ อย่างที่เรารู้กันว่าสีของสารประกอบ transition เนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงไปได้ ง่ายมากเนาะ อย่างแรกก็คือมันจะเปลี่ยนเมื่อเลขออกซิเดชันเปลี่ยน คือถ้าเลขออกซิเดชันไม่เท่ากันถึงแม้ว่าจะเป็น ธาตุ transition ตัวเดียวกันนะ มันก็คนละสี ข้อ 2 จำนวนลิแกนเปลี่ยน ก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นแบบ มันเกาะอยู่กับ CN ห้อย 6 อย่างเงี้ย กับ CN ห้อย 5 อย่างเงี้ย ก็คือคนละสีแล้วนะ แล้วก็ข้อ 3 ชนิดลิแกนเปลี่ยน ก็คือถ้าชนิดลิแกนเป็นแอมโมเนียกับเป็นไซยาไนด์อย่างเงี้ย ถ้ามันเปลี่ยนปุ๊บก็คือเปลี่ยนสีเหมือนกัน จะเห็นว่าสีของสารประกอบ transition มันเปลี่ยนแปลงได้ง่ายมาก คราวนี้ พอมาดูข้อที่ 4 นะคะ เราจะเห็นว่า เขาบอกว่าเอาที่เลขออกซิเดชันเนี่ยแตกต่าง แล้วก็ชนิดลิแกนต่างด้วย อ่ะ เราจะเห็นว่าอันนี้ชนิดลิแกนต่างปะ CN กับ CN ไม่ต่างเนาะ อันนี้ก็เลยตกไปข้อ 1 ทิ้งไม่ได้เลยเพราะว่าเลขลิแกนไม่ต่าง ข้อ 2 ลิแกนต่างปะคะ เป็นไซโอไทยาไนด์กับ แอมโมเนีย แล้วก็แอมโมเนียกับคลอไรด์ต่างกันเนาะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นลิแกนต่างแหละ คราวนี้เรามาดูเลขออกซิเดชันบ้าง จากอันนี้จะเห็นว่าเลขออกซิเดชันเนี่ย ตรงไทโอไซยาไนด์เป็น -1นะคะ นี่ -1 แอมโมเนีย 0 แมกนีเซียมบวก 2 จะเห็นว่า -1 มี 5 อันก็คือ -5 -5 บวก 2 เป็น -3 แสดงว่าโคบอลต์ต้องบวก 3 เนาะ จะได้เป็น 0 ใช่ปะ ทันปะ แมกนีเซียมเป็นบวก 2 อันนี้มัน -1 ใช่ปะคะ แต่ -1 มี 5 ตัวก็เลยเป็น -5 แสดงว่าสุทธิของมันตอนนี้ -5 กับบวก 2 ก็คือ -3 ดังนั้นเราต้องให้โคบอลต์เป็นบวก 3 มันจะได้รวมกันเราได้ 0 เนาะ เพราะว่าสารประกอบมันจะมีเลขออกซิเดชันเป็น 0 ใช่ปะ คราวนี้อันนี้ 0 แอมโมเนีย 0 ไม่มีเลขออกซิเดชันนะคะ Cl -1 คลอไรด์ซัลเฟต-2เพราะฉะนั้นโคบอลต์บวก3ใช่ปะจะได้รวมกันได้0คราวนี้บวก3กับบวก3เลขออกซิเดชันต่างปะไม่ต่างอันนี้ก็ผิดไปอีกอันหนึ่ง คราวนี้มาดูข้อที่3นะคะข้อที่3อันนี้คือ transition ของเรามี ligand เป็นคลอไรด์อันนี้มี ligand เป็นแอมโมเนีย ligand คนละตัวกันเนาะเพราะฉะนั้น ligand ต่าง ถูกไป1ข้อแล้ว ligand ต่างคราวนี้มาดูว่าเลขออกซิเดชันต่างไหม จะเห็นว่าคลอไรด์เลขออกซิเดชันเป็น-1ส่วนโซเดียมเป็นบวก1อ่ะบวก1 2ตัวก็คือบวก2 -1 4ตัวก็-4บวก2 -4ก็-2เพราะฉะนั้นโคบอลต์ต้องบวก2จะได้เป็น0เนาะอ่ะลองคิดตามนะ อันนี้บวก1 2ตัวเป็นบวก2บวกกับอีก2ของโคบอลต์เป็น4 -1 4ตัวเป็น-4 4 -4ได้0แสดงว่าสารประกอบของเรามีเลขออกซิเดชันเป็น0เรียบร้อยแล้วแสดงว่าถูกแล้ว คราวนี้อันนี้เป็น แอมโมเนียนะคะแอมโมเนียก็คือ0คลอไรด์-1 2ตัวก็-2ดังนั้นโคบอลต์ก็ต้องบวก2เนาะมันจะได้เป็น0ใช่ปะ ซึ่งบวก2กับบวก2เท่ากันไหมเท่ากันแต่เขาต้องการเลขออกซิเดชันที่แตกต่างเนาะเพราะฉะนั้นข้อ3ก็ผิดไป อ่ะข้อ4มาดู ligand ว่า ligand ต่างไหม ligand เป็นแอมโมเนียกับไทโอไซยาเนตนะคะนี้แอมโมเนียกับคลอไรด์ ligand ต่างอ่ะถูกไป1ข้อ ligand ต่างคราวนี้มาดู เลขออกซิเดชันนะ โพแทสเซียมบวก1 2ตัวก็บวก2แอมโมเนีย0ไทโอไซยาเนต-1 -1คูณ4ได้-4บวก2เป็น-2โคบอลต์ต้องบวก2อ่ะคิดทันปะคะคิดตามนะบวก1 2ตัวเป็นบวก2บวก2บวกโคบอลต์อีก2เป็น4 4 -1 4ตัวก็-4 4 -4ได้0เนาะอันนี้แอมโมเนียเป็น0คลอไรด์-1ซัลเฟต-2 -1กับ-2คือ-3โคบอลต์ก็ต้องบวก3จะเห็นว่าโคบอลต์เป็นบวก2กับบวก3เลขออกซิเดชันต่างไหมต่างตามโจทย์เลยเลขออกซิเดชันต่าง ligand ต่างเพราะฉะนั้นข้อที่4นะคะคำตอบก็คือข้อ4นั่นเอง อ่ะคราวนี้เราทำข้อนี้เพิ่มความรู้ให้นิดนึงว่าน้องควรจะรู้ว่าสีของสารประกอบ transition เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงได้ง่ายมากโดยขึ้นอยู่กับ3ปัจจัยหลักข้อ1คือเลขออกซิเดชันถ้าเลขออกซิเดชันเปลี่ยนไปสีมันก็เปลี่ยนข้อ2คือจำนวน ligand ถ้าจำนวน ligand เปลี่ยนอย่าง6เป็น5อย่างเงี้ยถึงแม้ว่าจะชนิดเดียวกันสีมันก็เปลี่ยนได้และข้อ3ก็คือชนิดของ ligand คือถ้าเป็น ligand คนละชนิดสีของ transition ก็จะเป็นคนละสีเลย จากข้อนี้เขาบอกว่าให้หาข้อที่มีสีต่างกันเพราะว่าเลขออกซิเดชันต่างกันแล้วก็ ligand ต่างกันด้วยก็จะได้ว่าข้อที่เป็นคำตอบก็คือข้อ4เนื่องจากพอดูข้อ1ปุ๊บเราเห็นเลยว่า ligand เป็นชนิดเดียวกันก็ตัดทิ้งได้ข้อ2ถึงแม้ว่า ligand จะเป็นคนละชนิดก็คือ มีแอมโมเนียเหมือนกันแต่ว่าเป็นไทโอไซยาไนด์กับคลอไรด์ก็คือ ligand ต่างแต่ว่าเลขออกซิเดชันเนี่ยมันเท่ากัน ข้อ 3 ลิแกนต่างจริง เป็นคลอไรด์กับแอมโมเนีย แต่เลขออกซิเดชันเท่ากัน ข้อ 4 เนี่ยแหละที่ถูกก็คือเป็นแอมโมเนียกับไทโอไซยาไนด์กับแอมโมเนียกับคลอไรด์เนาะ ซึ่งเลขออกซิเดชันก็ต่างด้วย เพราะฉะนั้นที่จะทำข้อนี้ให้ได้เนี่ยเราจะต้องดูลิแกนให้เป็นว่า อันไหนเป็นลิแกนแล้วก็ดูให้ได้ว่า <coughs> เลขออกซิเดชันเนี่ยมันคิดยังไง ซึ่งหลักการง่ายๆก็คือเลขออกซิเดชันของทั้งสารนะคะ มันจะต้องรวมกันแล้วได้0เนาะ เพราะสารประกอบมีเลขออกซิเดชันเป็น0โอเคนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 4 ก็ตอบข้อ 4 เป็นคำตอบค่ะ